สวัสดีครับแหมก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับทางด้านเชลซีนี่แหละ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันอยู่ในมือของแมนยูตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วนะนะครับเพราะว่าโรเบิร์ตซานเชสนี่ไปทำฟาวล์ใส่ทางด้านไบรอันเอมโบโมครับหลุดเดียวครับโอ้โหนี่ จงใจเลยอะนะครับเตะขาทางด้านไบรอันเอมโบโมก็ใบแดงโดยตรงครับไล่ออกจากสนามทันที จริงๆแล้วคือณถึงตรงนั้นนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องครองความได้เปรียบตลอดเกมแล้วนะนะครับเพราะว่าฝั่งของเชลซีผู้เล่นน้อยกว่านะแล้วก็มาในจังหวะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ดูแล้วนักเตะค่อนข้างจะคึกมากทีเดียวครับ แล้วทางฝั่งของมาเลสกาเอองงมากเลย แกเปลี่ยนตัวแบบ ขนาดแฟนเชลซีเองยังงงเลยนะครับว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเปลี่ยนผู้รักษาประตูอันนั้นมันใช่ครับต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูคนใหม่ลงนะครับแต่ว่า ถอดนักเตะออกตอนแรกก็ถอดทางด้านเปโดเนโตออกเฮ้ยงงเลยไม่เท่านั้นนะครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดแกถอดโคลพาเมอร์ออก ไอ้นี้ไปกันใหญ่เลยนะครับแล้วแกออกมาบอกทีหลังนะครับว่าโคพาเมอร์มีปัญหาการบาดเจ็บคือถอดโคพาเมอร์นี่แฟนแมนยูแบบโหยโล่งเลยสบายใจมากเลยนะครับเพราะว่านี่คือนักเตะตัวหลักของทางด้านเชลซีพอไม่มีโคพาเมอร์นี่ทุกสิ่งทุกอย่างดูง่ายขึ้น แมนยูนี่ก็อาศัยจังหวะช่วงที่ว่าเชลซีนี่เป๋เนี่ยออกนำไปก่อนนะครับนาทีที่สิบสี่จากบรูโน่ก็เรียกว่าไปเช็ค วี อาร์ กันสักพักนึงอะนะครับไม่ไม่ล้ำล่ะ แล้วก็นาทีที่สามสิบเจ็ดครับคาเซมิโร่แหมมาเป็นฮีโร่เลยนานๆทีนะเราจะเห็นทั้งทางด้านบรูโน่แล้วก็คาเซมิโร่เนี่ย ยิงประตูในเกมเดียวเนี่ย มันแทบจะ impossible เลยเออแล้วบรูโน่นี่ยิงให้แมนยูหนึ่งร้อยลูกแล้วนะ สองศูนย์ มันสบายแล้วนะจริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีโอกาสที่จะยิงประตูได้อย่างมากมายนะครับแล้วต้องบอกจริงๆนะครับว่าเบนจามินเซสโก้มันคงจะโหอ่ะ ครับ หลายๆจังหวะเนี่ยเพื่อนไม่ยอมจ่ายให้เลยนะครับทั้งที่แบบเขายืนอยู่โล่งๆแล้วอะนะครับแต่เพื่อนเลือกที่จะไม่จ่ายครับแล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาแรกคาซิมิโร่แสดงความโง่เขลาเบาปัญญาออกมาอย่างนั้นทำไมระดับคาซิมิโร่นี่จริงๆแล้วไม่น่าจะพลาดนะครับไปทำฟาวล์ใส่นักเตะกองหลังของเชลซีก่อนหน้านั้นมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วนะครับกรรมการก็ให้เป็นเหลืองแดงครับแม่ คือกลัวจะได้เปรียบมากเกินไปหรือไงเนี่ยนะครับสรุปสุดท้ายแล้วก็คือเหลือสิบคนเท่ากัน ครึ่งหลังนี่เปิดมาทางฝั่งของอมรินก็ถอดเซสโก้ออกอีกนะครับส่งโอกาเต้โอเคคือต้องหากองกลางลงมาเล่นแทนอ่ะเบนจามินเซสโก้เนี่ย ชักชักจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยความมั่นใจอาจจะหายก็ได้นะนะครับต้องพยายามเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมาให้ได้ต้องเปลี่ยนโมเมนตัมตรงนี้ให้ได้ครับหลังจากนั้นอันนี้แน่นอนนะครับก็เป็นฝั่งของเชลซีครับที่ดานหน้าบุกอย่างเดียวเลยก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยถ้ามันสิบเอ็ดคนเท่ากันตลอดเกมเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเหนื่อยเหนื่อยกว่านี้แหละนะไม่ต้องสงสัยเลยแหละนะครับแต่ว่าแมนยูโชคดีครับ แล้วเชลซีนี่มายิงตีไข่แตกนาทีที่ แปดสิบ ครับ ก็เรียกว่าเหลือเวลาอีกไม่นานสักเท่าไหร่ครับ แมนยูก็สามารถจะประคองได้ครับ หมดเวลา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้เชลซีนี่มีโอกาสยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ฝั่งของมาเรสกานี่ก็ไม่พอใจอยู่แล้วนะครับ ที่ซานเชสโดนใบแดงเขาเขาบอกนะครับว่า คือเขาเลือกที่จะเสียประตูตั้งแต่ช่วงต้นเกม ดีกว่าที่จะต้องเหลือนักเตะแค่ สิบ คนตั้งแต่ต้นเกมครับ เพราะว่าคือคุณเสียประตูตรงนั้นไปเนี่ย คุณยังมีเวลาอีกตั้ง เก้าสิบ นาที คือเขาบวกช่วงทดเวลาบาดเจ็บให้ด้วยอะนะครับ ในการที่จะเอาประตูคืนน่ะนะครับ แต่ว่าผู้รักษาประตูเลือกที่จะยอมเสียใบแดงครับ ก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูแย่ไปหมดเลย เกมนี้แฟนปีศาจแดงนี่แหมเสียดายนะครับ ไม่เห็นทางด้านกานาโชลงสนามให้กับเชลซี ตั้งหน้าตั้งตานี่รอโหอยู่แล้วครับ แหมไม่ยอมออกมาเลยอะสำหรับทางด้านกานาโชครับ อารูเบน อมารินนี่ออกบอกว่ายังไงบ้างครับ เขาบอกเราเริ่มเกมได้อย่างถูกต้อง เล่นได้ดุดันมากๆนะครับ ใบแดงของคู่แข่งช่วยให้เราครองเกมได้ แต่จริงๆเราก็ครองเกมได้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว เราทำได้สองประตู แต่หลังจากนั้นเราก็ทำให้เกมของเราซับซ้อนกันไปเอง เกมควรแตกต่างไปจากนี้ คาซิเมโร่เขารู้สึกแย่ที่โดนใบแดง แต่ว่าเราชนะ ผมก็เลยจะลืมๆไปนะ แต่ว่าเขาคงจะต้องทุกข์ใจแหละ เพราะเขาเป็นมืออาชีพ เขาเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ เขามีประสบการณ์มากพอที่จะไม่เล่นแบบนั้น แต่ว่าเขาห่วงทีม ส่วนบรูโน่เขาเป็นกัปตันทีมของเราและยิงประตูได้ตอนเล่นเป็นกองกลาง ผมดีใจมาก สุดท้ายแล้วผมคิดว่าเราสมควรได้รับชัยชนะ เราอาจจะแพ้กริมสบี้ แต่เราก็สามารถเอาชนะทีมไหนก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน รูเบน อมรินนี่เขาก็เพิ่งออกมาบอกก่อนเกมนะครับ ว่ายังไงเขาก็จะไม่มีการเปลี่ยนสไตล์การเล่นครับ ระบบหลังสามของเขาเนี่ย เอาโป๊ปมานะ เอาพระสันตะปาปามาเนี่ยเขาก็ไม่เปลี่ยนครับ คือยังไงเขาก็คือมีความเชื่อมั่นนะครับ ในระบบการเล่นของเขาอ่ะก็ถือว่าเป็นการเซฟตัวเองไปได้อีกเกมหนึ่งแล้วกันครับสำหรับทางด้านรูเบน อมาริน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีแผนเด็ดนะครับ เตรียมที่จะส่งคอบบี้ไมนูไปอยู่กับเรอัลมาดริด ไปสลับตัวกับนักเตะของเรอัลมาดริดครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังทำงานอย่างหนักนะครับ ภายใต้การคุมทีมของทางด้านเซอร์จิมอ่ะไม่ใช่รูเบนอมารินนะบอกเขาเป็นภายใต้เซอร์จิมครับ หลังจากที่มีการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมอย่างมากมายนะครับ ในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ แล้วก็ปล่อยนักเตะหลายๆคนออกจากทีมครับไม่ว่าจะเป็นการดึงคุนย่าเข้ามาเซสโก เอมโบโมนะครับทางด้านเซเน่ราเมน แล้วก็อย่าลืมทางด้านเดียโก้เลอองด้วยนะนะครับ แต่หลายๆคนก็ลืมชื่อนักเตะคนนี้ไปแล้วอะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์คนใหม่อยู่ดีครับแมนยูมองว่าอ่ะเดี๋ยวช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ใช่ไหมในปีหน้า สองพันยี่สิบหก ยังไงก็จะต้องดึงเข้าสู่ทีมให้ได้แล้วตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านเฟเดริโก บาร์บาเดครับ นักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยครับนี่ก็ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดไปแล้วเนี่ยสามร้อยกว่าเกมนะครับยิงไปสามสิบสองประตูกับอีกสามสิบสองแอสซิสต์ประสบการณ์แล้วก็ความสำเร็จอีกโชกโชนนะครับทั้งแชมป์ลาลิก้านะครับทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้โหเต็มไปหมดน่ะ แมนยูต้องการอยากจะได้นักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำยังไงอ่ะฟุตบอลสามหกห้าออกมาระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วนะครับที่จะส่งคอบบี้ไมนู เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาการซื้อตัวเฟเดริโก บาลบาเด โดยแมนยูรู้นะครับว่าเฉพาะคอบบี้ไมนูไปแลกกับบาลบาเดนี่เรอัลมาดริดยังไงก็ไม่เอาครับเพราะว่า บาลบาเดนี่ราคาค่าตัวเหนือกว่าคอบบี้ไมนูอยู่แล้วนะครับไมนูนี่แม่โอกาสลงสนามนี่แทบจะหาไม่เจอเลยเพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เลยจะเอาคอบบี้ไมนูบวกกับเงินอีก สี่สิบสี่ ล้านปอนด์นะครับไปแลกกับเฟเดริโก บาลบาเดซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้ฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยยอมพิจารณาข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ครับ ก็เรียกว่าตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าการที่จะไปเอาเฟเดริโก บาลบาเดมาจากเรอัลมาดริดต้องบอกนะครับว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆครับแต่เอาว่าเนี่ยแมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยวางแผนไว้แล้วนะครับ เดลิเมลครับสื่อยักษ์ใหญ่อีกเจ้าหนึ่งออกมาระบุนะครับว่าความหวังของมาคัส แรชฟอร์ดในการที่จะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาอาจจะสะดุดลงก็ได้นะครับเพราะว่าเจอกฎค่าเหนื่อยของลาลิก้าเข้าไป บาร์เซโลนานี่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสถานะทางด้านการเงินครับพวกเขานี่ก็พยายามที่จะมีการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะหลายๆคนใครที่เคยรับค่าเหนื่อยแพงๆนี่ก็พยายามที่จะขอลดลงมานะครับพยายามที่จะมีการขยายสัญญาครับ ฝั่งของมาคัส แรชฟอร์ดถึงแม้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของศึก ยู ซี แอล เลยนะครับสัปดาห์แรกเนี่ยครับ ตัวเขาเองต้องการอยากจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแบบถาวรแล้วดูเหมือนว่าฮันซี่ฟลิกนี่ก็ต้องการอยากจะได้ตัวมาคัส แรชฟอร์ดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะสะดุดลงนะครับถ้าหากบาร์เซโลนาไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาภายในสโมสรได้นะครับภายในฤดูกาลนี้ ถ้าหากไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกครับสุดท้ายแล้วต้องส่งมาคัส แรชฟอร์ดกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปัญหาทางด้านการเงินของบาร์เซโลนานี่โอ้โหหนักหนักจริงๆครับถ้าหากพวกเขาไม่มีตรงนี้เนี่ยป่านนี้พวกเขาอาจจะซื้อนักเตะระดับโลกได้อีกอย่างมากมายนะโอ้คิดดูสิขนาดแบบ ไม่มีเงินน่ะผลงานยังน่ากลัวขนาดนี้เลยล่ะสำหรับทางด้านบาร์เซโลนาครับ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ